สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ วันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิป เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนครับ พักผ่อนหย่อนใจในวันหนึ่ง เท่าที่ผมได้ดูนะครับ เอาเป็นสถานการณ์อัปเดต ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ คือมีการไลฟ์สดนะครับ การทำคลิปตอบโต้ชี้แจงอธิบายเรื่องราวต่างๆนะนะครับ มัน <laughs> ผมว่าแล้วตั้งแต่แรกๆแล้วผมว่าการที่เราอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ ถ้ายกหูโทรศัพท์ขึ้นโทรปั๊บเนี่ยคุยกันเนี่ยมันจบแล้วนะครับ มันคงมันคงไม่อ่าบาน บาน บานไปถึงยอด <laughs> บานปลายนะครับ ผมไลฟ์สดเมื่อคืน ผมก็อธิบายไปแล้วเรื่อง อันนี้ขอขออนุญาตเอ่ยนามนะ ขออนุญาตเอ่ยนาม อธิบายไปแล้วเรื่องพี่เหน่ง พี่เหน่งเพิ่นก็ไลฟ์สดเรื่องหมา ผมนำมาดูในช่วงท้ายนิดเดียว แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย แล้วก็มี เอฟ ซี มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ บอกว่าสาเหตุที่ อันนี้สาเหตุที่ เอฟ ซี เป็นคนพูดนะ เอฟ ซี บอกว่าก็จะมีน้องหมานี่ น้องๆนี่ เขาไปที่ร้านค้า ร้านขายก๋วยเตี๋ยว เพื่อนก็ได้โดดขึ้นมาทำให้โต๊ะนะครับ โต๊ะที่สำหรับนั่งทานอาหารนี่มันเปื้อน ประมาณนึงนะ ส่วนเรื่องอื่นนี่ผม ผมไม่ได้ ไม่ได้เห็นในคอมเมนต์ มีแค่ว่ามันไปรบกวน ไปก่อเอ่อความนะครับ เขาเรียกว่าไม่สะอาดนะในพื้นที่ เพื่อนก็เลยมาไลฟ์เมื่อคืน ดูแล้วการไลฟ์สดก็โอ้คน คนดู คนดูเยอะนะครับ คนดูเยอะ เยอะมากนะครับ ซึ่งเป็น เป็นไลฟ์น่าจะเป็นไลฟ์แรกของพี่เหน่งนะนะครับ เหมือนเมื่อคืนผมบอกแหละ ตอนลงแกยังลงเกือบไม่เป็นเลย <laughs> ผมยังแอบหัวเราะเลยนะอ่าอีกอย่างพี่เขาพี่เหน่งเขาไปทำทำธุรกิจอยู่แถว อำนาจเจริญคือเป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่เนาะ เป็นธุรกิจเพื่อนด้านนู้นเนาะ เพื่อนก็เลยน่าจะไม่ค่อยมี <coughs> ไม่มีคลิปที่มัน เอ่อ เคยทำเนาะ แต่ว่าส่วนมากคลิปเพื่อนก็วันละคลิปนั่นแหละทุกท่านตามที่เห็นนั่นแหละ อ่า ผมก็ไปดูอยู่นะครับ ก็ดู ดูไม่จบหรอก <laughs> ผมดูใครดูไม่จบ ผมดูแค่ปกดูแค่ฟังหน่อยนิดๆหน่อยๆผมก็จบแล้ว ผมจบผมเอง แต่นี้ ก็ดีใจกับพี่เขานะ พี่เขาก็จะได้ เอ่อ ไปทำธุรกิจสานต่อนะ พ่อแม่ก็แก่เฒ่านะ แล้วก็ ทาง เอ่อ น้องเมย์ก็ มีน้องกำลังมีน้องเนาะ อันนี้ก็ต้องใส่ใจดูแลนะครับ ต้องอยู่ใกล้ สิ่งอำนวยความสะดวกให้มากๆนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นสามีก็ต้องใส่ใจ นะครับ ในการเฝ้าดูแล และให้เป็น ให้ให้ความสำคัญให้มากที่สุดนะครับ ในเนื้อหาที่เพื่อนคุยกัน ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตอนนั้นก็ยัง ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่เมื่อเช้านี่ ก็เห็นมี <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ดูอีกนะทุกท่านนะ ดูไหมดูอยู่ ดูหน่อยหนึ่งก็คือมี มี เอ่อ อะไรนะ มีป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน แล้วก็ย่าอาชิ เพิ่นทำคลิปเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ด้วยนะครับ ขออนุญาตพูดด้วยเนาะ เพราะว่าเราก็เคยอยู่ร่วมกันมาเนาะ คงจะไม่ ไม่ไปก้าวก่ายอะไรมากมาย ก็เพียงแค่พูดผ่านนะครับ เพิ่นก็มาทำคลิประหว่างป้าไทยบ้านกับย่าชินั่งคู่กันทำคลิปนะครับ นะครับ อ่า ก็ทำคลิปเกี่ยวกับการขอโทษ ขอโทษพี่เหน่งว่า เอ่อ นู่นนี่นั่นแหละเนาะ นะครับ เพราะว่า คนที่เขาดูแลพื้นที่ เขาก็ได้รับ ความเดือดร้อนก็คือน้องหมามันไปเล่นไปอะไรใช่ไหมล่ะครับ คือบริเวณนั้นเป็นบริเวณขายของแล้วก็มี มีผู้คนมานะครับ นะครับ ตอนนี้ พอ พี่เหน่งได้ขึ้นไลฟ์สด รอบสอง ประมาณสัก บ่ายโมง ตอนที่ผมทำคลิปนี่เพื่อนยังยังไลฟ์สดอยู่ ผมก็ฟังอยู่ เพื่อนก็อธิบายว่า ป้าไทยบ้านนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอโทษ พี่เหน่งหรอก นะครับ เพราะว่าพี่เหน่งนี่ เพื่อนคุย คุยแล้วนะ คุยแล้วนะครับ คุยกันแล้วนะครับ แล้วก็ แต่นี้ สิ่งที่พี่เหน่งพูดขึ้นมาอีก <coughs> เพื่อนก็ ประมาณอธิบายว่า เรื่อง เรื่องน้องหมาเนี่ย นะครับตามที่ ป้าไทยบ้านได้พูดถึงพี่เหน่งนี่เพื่อนก็จดเป็นหน้ากระดาษไว้เลยผมว่าแล้วแกเป็นครูแกรายละเอียดนะ แกจดไว้ประมาณสามหน้ากระดาษนะที่พูดถึงตอน กี่นาทีกี่วินาทีทุกท่านละเอียดเออ นะเพื่อนเป็นครูนะครับ ความละเอียดของคุณครูเนี่ยมีมากนะครับ นะครับ แล้วการที่มาขอโทษเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษเพราะว่าคุยแล้วจบแล้วนะ ไม่น่าที่จะเอาไปเป็นประเด็นในโซเชียล ส่วนป้าไทยบ้านนี่ไม่ใช่เป็นประเด็นหรอกก็คือ เวลาคุยในไลฟ์สด มันก็จะมี เอฟ ซี ที่ ที่ปั่น ยิงคำถามประมาณนู่นนี่นั่นทำให้เกิด เอ่อตอบโต้ คำพูดระหว่าง เอฟ ซี ปั่นกับไม่ปั่นมันก็เลยเกิดปัญหากันมานะครับ อันโลกโซเชียลมัน มันละเอียดอ่อนทุกท่านนะถ้าทำอะไรลงไปใน ในในการสื่อสารในคลิปในไลฟ์นี่มัน มันต้องกลั่นกรองดีๆนะครับ แล้วก็ พี่เขาก็เลยได้พี่เหน่งเขาก็เลยได้อธิบายนะครับนะครับ อ่าน้องหมาเนี่ย น้องหมาที่ที่ ที่ว่าเป็นหมาน้องหมาของพี่เหน่งก็คือมันก็เป็นหมาของ อ่าชาวบ้านนั่นแหละที่เมื่อก่อน เราก็เลี้ยงด้วยกัน นะ เลี้ยงด้วยกันแต่ว่าพี่เหน่งแกแกขอรับผิดชอบเอา น้องหมาส่วนหนึ่งไปเลี้ยงนะครับแต่เลี้ยงแล้วก็มี ยูทูบเบอร์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ถ่าย อ่าตอนเป็นเด็ก <laughs> เป็นตัวเล็กๆก็น่ารัก <laughs> น้องหมานะ น่ารักเออ ใครก็ออนซอนนะครับภาษาอีสานคือออนซอน <laughs> เออออนซอน น่ารัก น่าอุ้มน่าทนุถนอมนะครับแต่พอเขาโตมาเนี่ยเขาโตมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงนะ จากที่เราเคยคุ้นเคยเราเคย อ่า เราเคยใกล้ชิดมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะ เมื่อก่อนเราอาจจะ ให้ความ เอ่อดูแล ให้ความในการหยอกล้ออะไรประมาณหนึ่งนะ แต่พอเขาโตมามันจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนไปเขาโตแล้วบางทีเนี่ยมันเกิดมันคาบนู่นคาบนี่มันเอ่อไปกวนมันไปคุ้ยขยะเราก็ต้องด่าต้องดุ นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของน้องหมานะครับ นะ ซึ่งพี่เหน่งก็เลยได้เล่า อธิบายให้ฟังว่าในส่วนของน้องหมานี่ประโยชน์ของเขาก็คือตอนช่วง ตั้งจนช่วงที่ว่ามันจะมี เอ่อที่เราคุยกันแล้วเพิ่นคุยกันแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็จะบอกว่า อธิบายว่าเรื่องน้องหมานี่การที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็คือ หนึ่งแล้วเขาต้องรักอยู่แล้วถ้าใครไม่รักน้องหมาก็คงไม่ได้เลี้ยงไว้หรอกครับไม่ใช่ว่าจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ ต้องเลี้ยงถ้าเลี้ยงแล้วก็ต้องรักนะครับ รักใส่ใจให้อาหารให้ที่พัก แต่ผลประโยชน์ที่มันตามมาข้อดีของน้องหมาก็คือ มันจะไล่ มันจะไล่ หมาแปลกหน้าเออนะก็คือเป็นเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นถ้าถ้ามี บุคคลหรือน้องหมาที่ว่าแบบว่าไม่เคยเข้ามาในพื้นที่แล้วเกิดเข้ามาจะมาหาเอาหงอาหารนะจะมาแสวงหาผลประโยชน์ในในที่ตรงนี้นะน้องหมาตัวนั้นก็โดน โดนน้องหมาของพี่เหน่งนี่ไล่ออกไปนะ และอันที่สองก็คือ อ่าเพิ่นก็ได้เล่าว่าน้องหมาเนี่ยมัน เจอคนแปลกหน้าไม่ได้นะมันก็ต้องเห่า นะครับเห่าและเวลายามดึกยามวิกาลประโยชน์ของเขาก็เนาะหมาเฝ้าบ้านนะทุกท่านนะประโยชน์นะครับหมาเฝ้าบ้าน ถ้ามี คนแปลกหน้าหรือคนไม่หวังดีเข้ามาเนี่ย มันก็จะ เห่า แล้วก็แสดงอาการหวงนะหวงสถานที่นะครับ อันนี้ก็คือ ผลประโยชน์ ข้อดีของน้องหมานะครับส่วนข้อเสียก็ ข้อเสียเขาก็คือเกี่ยวกับมารยาทเขานั่นแหละหมาก็ต้องมีมารยาท <laughs> การเลี้ยงหมา ถ้าเป็นหมามันก็ขึ้นกับสายพันธุ์ด้วยนะสายพันธุ์หนึ่ง นะครับ สายพันธุ์ ความเอาใจใส่ การฝึกสอน เน้นเลยครับการฝึกสอนการฝึกให้น้องหมาให้รู้จักว่าเออ สอนเขาให้เขารู้จักว่าตรงไหนไม่น่าไปตรงไหนห้ามตรงไหนไม่ห้ามนะครับอันนี้ก็คือ เราต้องใส่ใจใส่ใจ แล้วก็เกี่ยวกับสายพันธุ์นี่ก็มีบางสายพันธุ์ที่ มันคือมันมันเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดุไม่ดุ ไม่ดุและไม่เห่าและก็ไม่ไปกวนอะไร เอ่อ เป็นที่รำคาญของคนอื่นมันก็เกี่ยวกับสายพันธุ์ด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็คือ คลิป เรื่อง เรื่อง หมานะครับอ่า ก็ประมาณนี้เนาะทุกท่านเนาะมันก็ ขึ้น ขึ้นเหตุผลเหตุผล เหตุผล สาเหตุ ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ก็เพราะว่า ปัญหามันเล็กๆน้อยๆแต่เราไม่ได้ ไม่ได้ คุยกัน และเราไม่ได้สแกน นะครับไม่ได้สแกน อันนั้นก็ ฝาก ไม่ใช่ฝากเตือนครับเป็นฝากเป็นข้อคิดก็แล้วกันว่าเวลาทำ ทำคลิปหรือไลฟ์สดนี่ เราควร เราควร ติดตองให้ดีๆว่าเออ เราจะพูดอะไรนะหนึ่งแล้วเราจะพูดอะไรเราต้องนึกถึงว่าเออมันจะส่งผลกระทบ ต่อคนที่เราพูดถึงหรือ หรือไม่นะอาจจะส่งผลทางลบ ไหมนะครับ หรือว่าอาจจะเรายกหูโทรศัพท์ไปก่อนว่าเออ เออ คลิปนี้หรือไลฟ์นี้เราเราจะทำอย่างนี้นะจะพูดถึงอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมนะอันนี้ก็คงไม่เกิดปัญหานะครับเอาก็ขอจบครับ จบเรื่องนี้ไปก่อนนะเรื่องหมาหมาก็ขอจบ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง นะก็เรื่องของ อ่าคงคงไม่พูดไม่ได้นะครับ น้องรักน้องรักผมนะ ขอเรื่องของพี่ชัยนะตอนนี้ผมเอากระดาษขึ้นมาจดเหมือนกันนะครับ พยายามเขียนเหมือนกัน เรื่องพี่ชัยนะครับเรื่องพี่ชัยขอพูดนิดนึงเรื่องพี่ชัยไม่พูดไม่ได้ อ่าก็ฝากถึง เอฟ ซี พี่ชัยนิดนึงเนาะ อ่าซึ่งเมื่อวานนี้ผมดูแล้วผมดูคลิปแล้วแต่ผมไปไลฟ์สดผมไม่ได้มาทำคลิป อ่า ผมเห็นพี่เขาเดินเดินทำทำคลิปนะครับเดินทำคลิป ผมก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับอดเป็นห่วงไม่ได้ เนื่องจากว่าอาการพี่เขาก็ไม่ดีนะ มันเหมือนกับว่าหัวใจเราหนึ่งดวงใช่ไหมครับหัวใจหนึ่งดวง แล้ว มันมีท่อ ท่อไปเลี้ยง นะครับ ท่อไปเลี้ยงหัวใจนี่นะครับ ท่อบางเส้นมันเกิดปัญหา นะครับเกิดปัญหา เอ่อ เกิดปัญหาแล้วทำยังไงเราถึงจะรักษา นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดผลตามมาก็คือพยายาม เอฟ ซี ของพี่ชัยก็พยายามเข้าไปคอมเมนต์ให้หน่อยว่าเออ อันไหนที่ เอ่อไม่ควร เดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้หรือทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ต้องเตือนเขาด้วยเพราะว่า เกิดมันมีปัญหาขึ้นมาอีกเช่นหรือว่ามันเกิดชำรุด ในท่อ ท่อที่จะไปเลี้ยง <laughs> ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมันเกิดชำรุดหรือว่ามัน มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ มีผลต่อร่างกายของพี่เขาเพราะว่าผมฟังเสียงแล้ว เสียงก็ยังมีเสียงเสียงไม่ใสอ่ะมันสาเหตุก็เกิดจากหัวใจนั่นแหละนะ นะครับก็อดเป็นห่วงไม่ได้แล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านเข้าไป อุดหนุนผลิตภัณฑ์พี่เขาหน่อย ผลิตภัณฑ์ของพี่เขามีเพิ่มขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อเช้านะ ผมเพิ่งเข้าไปดูในคลิปของพี่ชัย เห็นบอกว่าออเดอร์ปังเลยนะครับสี่สิบห่อหรืออะไรนะโอ้โห สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยขอให้ปังๆตลอดนะ มีโอกาสก็คงน่าจะได้เจอกันนะครับมีโอกาสนะ มีโอกาส โอกาสหน้าฟ้าใหม่อาจจะได้เจอกัน แล้วก็ดีใจที่สุดก็เรื่อง เอ่อพี่เขาอาการดีขึ้นนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยพี่ชัยอาการดีขึ้น สามารถเดิน ถ่ายทำคลิปได้แต่ก็ระวัง เวลาเดินไปเดินมาเกิด เพราะว่าผมสังเกตแล้วมันจะมีเศษพวกไม้ รากไม้ อะไรเยอะแยะนะเกิดเดินไปสะดุดล้มนะอันนี้ก็ กลัวมีปัญหา ถ้าทำถ้าเป็นไปได้ก็ เอา เอาสองช่องให้พี่ให้สาวมนถ่ายให้ก็ได้ ถ่ายให้แล้วเราก็เล่าเรื่องราวเอา นะครับ นะครับธรรมดาแหละเนาะ เพื่อนก็อยาก ก็อยาก เดินอยากอะไรตรวจพื้นที่เพื่อนเพื่อนอาจจะดีใจนะที่ว่า มีออเดอร์ ที่เข้ามา แล้วอาจลืมไปว่าเพื่อนกำลัง ป่วยอยู่นะครับก็ระวังรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆแล้วก็อันอีกอันหนึ่งก็คือขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับบ้าน บ้านสีชมพูของพี่ชัยนะที่ พี่ชัยได้ไปชี้จุดแล้วว่า จะเอาบ้านสีชมพูมาลงผมก็เอ๊ะ เรื่องตกลงมันเป็นเรื่องยังไง ก็ปรากฏว่าทาง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ มีน้ำใจต่อพี่ชัยนี่นะครับ เพื่อนได้ตกลงแล้วว่าให้พี่ชัยสามารถเอาบ้าน สีชมพูกลับมา ที่ ทุ่งนาของพี่ชัยได้ อันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะนะครับ แล้วก็ไปชี้จุดว่าจะวางอยู่ตรง ตรง ผมจำได้ว่าตรงนั้นมันจะมีต้นทุเรียน อืม ผมเคยเอารถไปจอดนะ เข้าไปทุ่งนาพี่ชัยปั๊บ เลี้ยวขวาปั๊บนี่มันก็จะเจอเลยครับเจอ เจอตรงที่มันเป็นอ่า เป็นต้นทุเรียนแล้วก็จะมี อ่ามีบ้าน บ้านถุงเงินถุงทองบ้าน บ้านแป้งล่ำนะอยู่ใกล้บ้านของแป้งล่ำแล้วก็เห็นกองไม้นะกองรากไม้อยู่บริเวณจุดนั้น ผมว่าก็สวยดีนะมีโอกาสจะไป พักผ่อนหย่อนใจด้วยเด้อถ้ามีโอกาสนะ นะครับ <laughs> ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอ เอ่อ เอฟ ซี นะครับ นะครับ เข้าไปอุดหนุนพี่เขาเยอะๆนะครับ ส่วนผมวันนี้ในช่วงท้ายก็มี ผลิตภัณฑ์นะครับของผมนะครับ มานำเสนอ เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณอารมณ์นะครับ คุณอารมณ์นะ ได้สั่ง แคบหมูมาสองห่อนะครับ ตอนนี้ก็ลอง <laughs> กำลังจะนำส่งให้นะครับ แคบหมูห่อใหญ่ๆนะครับ อ่า เรื่องน้ำหนักก็คงไม่ต้องไปชั่งนะครับ อ่า เอาใจชั่งใจเลยนะครับนี่ เป้งๆเลยนะครับนี่ สองห่อห่อใหญ่ดูเนื้อครับ ดูเนื้อของแคบหมูครับ ทั่วไปอาจจะเป็นอีกแบบนึง แต่ที่นี่มันเป็นฉ่ำๆนะทุกท่านนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะกรอบไปเลยนะครับ กรอบแข็งกระด้างไม่ใช่นะ อันนี้มันฉ่ำๆด้วย แล้วมัน มันหอมนะครับ ทุกท่าน ย้ำด้วยว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่สารปรุงรสใดๆนะครับ ทุกท่านนะ โอเคนะทุกท่านนะ ฝากด้วยนะครับ แคบหมู หนึ่งห่อ ส่งฟรีทั่วไทย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ซื้อสองห่อ พิเศษซื้อสองห่อสามร้อยนะครับ <laughs> เป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เป็นสามร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ